คนน้ำหนัก 110 กิโลสูง 186 จะออกกำลังกายลดไขมัน ก็คือไม่ออกกำลังกายแล้วก็ diet มา 3 ปีเนี่ย ช่วงแรกเน้น cardio แบบ LISS แล้วก็ diet คิดว่าถูกไหมครับ
จริงๆแล้วมันก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าโน้มน้าวเขาได้ก็ให้เขาเล่นเวทหน่อยเพราะว่าอย่างนี้ครับคือเวลาที่เราคุมอาหารอย่างเดียวใช่ไหมครับแล้วก็มีการ
เน้น weight นะ
cardio นะครับแน่นอนว่าน้ำหนักตัวของเราลงแน่นอนครับ มันทั้งไขมันด้วยนะครับแล้วก็น้ำที่ร่างกายเก็บสะสมไว้อะไรเงี้ยครับสุขภาพเขาก็ดีขึ้นนะผลเลือดเขาดีขึ้นด้วยนะบอกเลยนะครับผมทุกอย่างมันดูดีหมดเขาสดใสขึ้นเขาดูดีขึ้นเขารู้สึกว่าสมองปลอดโปร่งนะครับนี่คือเรื่องที่ดีครับแต่อย่าลืมนะครับคนเรานะครับมีความแก่
อืม
เป็นสิ่งที่ติดตามมาแน่นอนครับซึ่งในทุกๆปีครับผมจะมีร่างกายของมนุษย์เรานะจะมีการสูญเสียกล้ามเนื้อในทุกๆปีครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีการฝึกใช้แรงต้านหรือว่าไม่เคยเจอกับแรงต้านเลยนะครับมันทำให้ร่างกายของเรานะครับมีการสูญเสียตัวของกล้ามเนื้อในอัตราที่เร็วขึ้นกว่าปกติ เราเรียกสภาวะนี้ว่า sarcopenia คือสภาวะที่ร่างกายสูญเสียกล้ามเนื้อหลายคนบอกว่าโอ๊ยสูญเสียกล้ามเนื้อมันจะอะไรกันนักกันหนาอะไรอย่างเงี้ย
โอ
นะค้รับคือบอกก่อนนะผมคือคนเล่นเวทอยู่แล้วแล้วแบบเหมือนไม่เล่นเวทสัก
<laughs>
2-3 อาทิตย์อะไรเงี้ยนะครับมันจะมีสภาวะเขาเรียกว่า atrophy คือตัวของกล้ามเนื้อนะครับมันจะค่อยๆลดปริมาณลงเนื่องจากว่ามันไม่ได้รับการกระตุ้นหรือรับการฝึกใช่ไหมครับอันนี้คือ ถ้าเกิดว่าเขากลับมาฝึกใหม่มันก็จะกลับมาได้เร็วใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็น sarcopenia เมื่อไหร่นะครับมันจะมาอีกท่าหนึ่ง คือมันจะไม่ใช่แค่ขนาดของกล้ามเนื้อเล็กลงนะครับแต่เซลล์กล้ามเนื้อของเรามันจะหายไปด้วย ทีนี้นะครับถ้าเซลล์กล้ามเนื้อของเรามันหายไปด้วยเนี่ยนะครับผมหรือว่าถูกกำจัดหรือถูกทำลายออกไปเนี่ยนะครับตามอายุหรือตามวัยของเราเนี่ยนะครับการที่จะเรียกมันกลับมาเนี่ยโอ้โหยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมตั้งแต่เนิ่นๆนะครับฝึกแรงต้านเข้าไว้นะครับไม่จำเป็นต้องยกแบบนักกล้ามก็ได้นะครับยกแบบเหมือนเพื่อสุขภาพให้มันแข็งแรงแค่นั้นก็พอแล้วนะครับผมเนาะนะครับก็ฝากไปบอกเขาด้วยว่าให้ฝึกใช้แรงต้านหน่อยฝึกแค่แบบวันละครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วอะไรเงี้ยนะครับรักษามวลกล้ามเนื้อไว้นะครับเพราะว่าถ้าแก่ตัวไปกล้ามเนื้อน้อยทำไงอะลุกจากเตียงไงอะหรือว่าขึ้นบันไดก็ไม่ได้ไปเที่ยวกับลูกกับหลานก็ลำบากนะครับผมกลายเป็นภาระอีกนะครับในอนาคต
อืม เพราะว่าจริงๆโค้ชปูแน่นก็เคย train คนที่100 โล up ก็คือมาที่ยิมก็ยังไงก็จับให้เล่น weight นะ
สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายละยังไงโดนเล่นเวทตั้งแต่ day one อยู่แล้วครับ
<laughs> ทุกคนทุกคนใช่ต้องเล่น
ไม่ใช่เล่นเวทอย่างเดียวนะคือแบบมันก็จะมีเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนานาอะไรเงี้ยครับผมนะครับซึ่งหลักๆแล้วก็คือการใช้แรงต้านนั่นแหละเนาะนะครับ
อ่าอืม ใช่ อืมโอเค